กันครับพี่น้อง เปิดเริ่มเกมมาอย่างอลังการงานสร้างโอ้โห สีขาวแย่งไปแล้วครับโอ้โห ตอนนี้สีฟ้าจะเข้าไปประชิดตัวได้ไหมสีขาวเข้าไปไม่ได้ครับผมโอ้ตอนนี้สีขาวยิงมาครับผมสีฟ้าสกัดไม่ได้ครับผมมันแหลก มาดูทางฝั่งโอ้โหสีขาวยิงเข้าไปครับโอ้โห1-0มาดูทางฝั่งของสีฟ้าบ้างครับเปิดตัวแล้วครับ นี่ครับสีฟ้า จะเอาคืนได้หรือไม่สีฟ้ายิงไปครับอุ้ยยิงออกครับผมสีฟ้า รอบชิงครั้งนี้จะเป็นสีฟ้าพบเจอกับสีขาวครับผม ยิงกลับหลังครับผม นี่มงไปครับผม ยิงไปครับผม ไม่เข้าครับผมโอ้โห ไม่เข้าครับผม เดี๋ยวเขาจะตอบให้ก่อนนะครับ มาครับมาเปิดดูกันต่อครับผม โอ้ยิงเข้าไป โอ้โหสีฟ้าเก่งมากครับผม มากันต่อครับผม มาดูทางฝั่งของสีฟ้าบ้างครับผมโอ้โหสีฟ้าแย่งได้ครับผม โอ้สีขาวเกือบยิงเข้าครับผมแต่ไม่ได้ สีขาวรับได้ครับผม มาดูทางฝั่งของสีขาวยิงไปครับผมสีฟ้าตามมาครับผม สีฟ้าตามมาโอ้โหสีฟ้า มาดูกันทางสีฟ้ายิงไปให้ครับผม ตอนนี้สีฟ้าเรากำลังไปมุ่งหน้าไปที่โกของสีขาวสีขาวครับ ได้ไหม อุ้ยสีขาว รับได้โคตรเหนียวครับผม บอกไว้ทีเดียวเหนียวมากครับผม ยิงไปครับผมโอ้โหเกือบเข้าครับผม มาเปิดทางต่อครับทีมเราครับผม มาดูทางฝั่งของทีมเรามาจาก ชัยภูมิโอ้ย ขวาไปครับผม
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อ
ยิงครับผม
คราวชนะรุ่งใหญ่ไม่รีรอ
จะมีหลาย EP หน่อยนะครับ
คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน
โอ้โหเกือบเข้าครับผม
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ พา ให้
ยิงไปครับผม
กีฬา
โอ้โห
กีฬาเป็นยา
ตอนนี
เศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
ยังตามไปยังไปครับผม ยิงไปโอ้โหเกือบเข้าครับผม
ผล ของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศ แข็งแรงทรหด
มาดูทางฝั่งของ
อดทน
เดี๋ยวผมขอตัดคลิป
ว่องไวไม่ย่นระยอ
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอน อะไรวะ ไปตอนอะไรวะ ช่วงหลังที่ What the fuck อย่างนี้ก็ได้วะ ยิงไปครับผม โอ้โหยิงออกไปครับผม
ใคร
มาดูการยิงของ
กีฬากีฬา
ยิงไปครับผม
เป็นยาวิเศษ ให้
เข้าไหมครับโอ้ย
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลส
ยิงไปอย่างแรงครับผม
ทำคนให้เป็นคน ผล
เดี๋ยวเข้าครับผม
ของการฝึกตน
อ้าวแล้วใครจะโมงอ่ะ
กีฬาสากลตาลาลา
เอ้ยเอ้ย what the fuck
ใจคอมันคง
เออ
สงสั่งรู้จักที่นี้ที่ไล่
เออ เออ เออ
รู้แพ้รู้ชนะ
เออ
รู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรัก
What the fuck
ชัง
What the fuck
กีฬากีฬา
เออ
เป็นยา
เอ
วิเศษ
อเออ
ให้
เออ
ให้กีฬา
เออ
กีฬาเป็นยา
เออ
วิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
โอ้ยกูจะได้ต้องผ่านกินหัวนะ เออ
ผลของการฝึกตน
เออ เออ
เล่น
เออ
กีฬาสากลตาลาลา
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไป ต้องมองจริงๆเหรอเนี่ย งั้นจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ